โอเค เอาเริ่มติด
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านหมานเจริญเชียงกงนะพี่นะวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาอัปเดตร้านประจำเดือนหรือว่าร้านประจำปีของเรานะครับผมว่ามีรถอะไรเข้าใหม่มั่งหรือมีรถรุ่นยี่ห้ออะไรมั่งนะครับที่พี่ๆน้องๆหรือว่าพี่ป้าน้าอาที่กำลังตามหานะครับผมสำหรับที่พี่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพวกรถที่เขาเอาไว้ขายที่แบบลูกพี่ลูกน้องที่ถามเข้ามานะครับผมว่าอยากได้อะไรรุ่นไหนหรือว่าอยากได้เป็นคันเราก็จะมีพร้อมให้พร้อมให้บริการเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาดูหน้าร้านก็เข้ามาได้เลยนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคนะครับผมอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับผมว่ามีรถรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ มา เริ่มจากโซนฝั่งนี้ก่อนนะครับผมโซนฝั่งนี้ก็จะมีพวก รถเป็นคันที่เขาพร้อมขายนะพี่นะอันนี้จะเป็นรถขายพวกหน้าร้านหรือว่าขายออนไลน์ก็ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้นะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะมีแอดมินคอยตอบให้นะผมลองทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ได้เลยครับพี่เขาจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับผมที่พี่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพวกรถที่เขาพร้อมขายนะมีจะเป็นพวกฟีโน่พวกคลิกหรือว่าจะเป็น พวกนี่พวกสองจังหวะพวกสี่จังหวะนี้ก็มีหมดนะครับผมพวกรถรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ทักเข้ามาถามได้เลยพี่ ผมพาเดินดูนี่จะเป็นพวกมีโอ นูโวหรือเป็นมิวนูวงนูโวตัวเก่านะครับผม พวกแอร์วงแอร์เบรก สำหรับคนที่ เห็น รถรุ่นอะไรที่ผมไม่ได้พูดนะครับผมที่เห็นผ่านๆในกล้องนะ คุณแคปภาพหน้าจอแล้วส่งเข้ามาถามได้เลยครับผมว่าอยากได้รถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงลองทักเข้ามาถามได้เลยครับผมสำหรับคนที่เห็นนะผมว่ารุ่นคันนี้คันนี้คันนี้นะสำหรับคนที่ผมคันเนี่ยที่ผมไม่ได้พูด ก็ลองทักเข้ามาถามได้เลยครับผมเขาก็จะมีแอดมินคอยตอบให้เหมือนกันแล้วก็จะมีราคาบอกให้เนาะลองทักเข้ามาถามดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินดูต่อเรื่อยๆนะเลยพี่นะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวรถในร้านก็เยอะนะพี่นะเพราะเกิดจะให้เจาะจงแต่ละคันมันก็น่าจะเจาะไม่ไหวนะอย่างพวกนี้ก็เป็นพวกสี่สูบ ซี บี อาร์ พวก ซี บี อาร์ สามร้อย หรือว่าจะเป็นพวก นี่ L อง แอล เอส นะพี่นะบีด แอล เอส สำหรับคนที่เล่นสาย แอล เอส ก็มีพร้อมเสิร์ฟเหมือนกันนะพี่นะจะเป็นพวก ที แซด เอ็ม วี อาร์ หรือว่าจะเป็นพวก ที แซด อาร์ พวกนี้นะผมจะอยู่โซนฝั่งนู้นนะครับผมหนุนพวก ที แซด เอ็ม วี อาร์ แล้วก็พวก ที แซด อาร์ นะครับผมจะอยู่เป็นโซนนี้นะพี่นะสำหรับคนที่เป็นสาย ยามาฮ่าอยากได้รถ ยามาฮ่าไปปั้นต่อนะครับผมอันนี้จะเป็นพวกมีเล่มทะเบียนหรือว่า ครบชุดโลนก็ลองทักเข้ามาถามได้ครับผมเขาก็จะมีให้พร้อมเสิร์ฟให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับอันนี้ก็จะเป็นโซน ซี บี อาร์ สามร้อย อันนี้โซน บี อาร์ สามร้อย ก็ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เลยนะครับผมว่าอยากได้ อะไรยังไงนะครับผม แต่ผมพาไปดูโซนนู้น โซนนู้นจะเป็นโซน รถเหมือนกันนะพี่นะ ผมมาดูจะเป็นพวกโซน ซี บี อาร์ เนาะ ซี บี อาร์ สามร้อยสำหรับใครที่สนใจอะไรสนใจเครื่องหรือว่าสนใจอะไรก็ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้นะครับผม มาครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมที่ผมเดี๋ยวพามาดูนะครับผมอันนี้จะเป็นพวกโซนรถจอดเป็นคันนะพี่นะสำหรับคนที่สายแบบสายปั้นที่อยากได้รถไปปั้นใหม่นะครับผมจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนะพี่นะอันนี้เป็นพวก ไอ้ Chopper Boss นะพี่คาวาบอสนะสำหรับคนที่อยากได้ไปทำต่อนะเราก็มีมีเล่มมีทะเบียนแล้วก็มีเหมือนกันเราสามารถทักเข้ามาถามได้เหมือนกันนะพี่นะพวก ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หัวฉีด ซี บี อาร์ คาบูแล้วก็มีนะพี่สำหรับใครที่อยากได้เป็นคันหรือว่าอยากได้เป็นเครื่องลองทักเข้ามาถามในแฟนเพจได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีพร้อมให้เหมือนกันนะพี่นะอันนี้เป็น พวกเวฟร้อยสิบไอหรือว่าจะเป็นพวก เอ็น เอส อาร์ นะพี่นะมันก็จะมีเยอะเหมือนกันนะพี่นะสำหรับคนที่อยากได้นะ พวกเวฟร้อยสิบไอหรือว่าจะเป็นพวก เอ็น เอส อาร์ ตัวใหม่ตัวเก่าตัวตาเหลี่ยมหรือว่า ตัวอะไรลองทักเข้ามาถามได้เหมือนกันนะผมสำหรับคนที่อยากได้อะไรนะเราก็มีอะไหล่พร้อมเสิร์ฟหรือว่าจะเป็นรถเป็นคันเราก็มีให้เหมือนกันนะพี่นะเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆก็จะมีพวกสปีดยามาฮ่าเทล่า หรือว่าใครที่อยากได้พวกสปีดนี่เราก็มีให้หลายคันเหมือนกันนะมีพวกสปีดเนาะสำหรับคนที่เล่นสายยามาฮ่าพวกสปีดพวกเทล่านะผม จะเป็น เอ็น เอส อาร์ เนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นส่วนมากตัวนี้จะเป็น เอ็น เอส อาร์ เยอะนะพี่เห็นเห็นอยู่ที่กล้องกล้องกล้องแพนอยู่เนาะ นี่สปาร์ค หรือจะเป็นแอร์วงแอร์เบรกนะผมพวกฟีโน่นะพวกมีโอพวกนี้พวกเราก็มี standby ให้เหมือนกันนะครับผมนี่เป็น พวก แอร์เบรกยามาฮ่าฟีโน่หรือว่าจะเป็นพวกมีโอพวกนี้เราก็จะมี standby สำหรับคนที่อยากได้มีโอไปทำนะครับผมมีโอตัวเก่าตัวตาโตหรือว่าจะเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะพี่นะสำหรับคนที่อยากได้อะไรลองทักเข้ามาถามได้นะครับผมแล้วก็มีอะไหล่ standby ไว้ให้นะครับผมนี่เป็นพวก ที ที เอ็กซ์ หรือว่าเจลาโต้พวกคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพวกฟีโน่ ฟีโน่หัวฉีดฟีโน่คาบูหรือว่าจะเป็นสกูปี้ไอตัวเก่าหรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวบังลมแล้วก็มีอะไหล่พร้อมให้เหมือนกันนะพี่สำหรับคนที่อยากได้เป็นคันแล้วก็มีอยากได้เป็นอะไหล่เราก็มีนะครับผมย้ำอีกทีก็ทักเข้ามาในแฟนเพจเหมือนเดิมนะพี่นะ เดี๋ยวเป็นพวกนี่สมาร์ท พวกนูโว เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นนูโวพวก เอส เอ็กซ์ เราก็มีหรือว่าจะเป็นพวกเวฟร้อยเวฟร้อยเก่าเวฟร้อยสิบไอหรือว่าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าสำหรับคนที่อยากได้เป็นเครื่องเป็นคันแล้วก็มี พวกสมาร์ทนะพวกนี้ นี่ แล้วฟีโอลี่พวกฟีโลโน่อะไรพวกนี้เราก็มีนะพี่นะสำหรับสายอะไหล่เนาะสายอะไหล่หรือว่าสายเป็นคันแล้วก็มีมีพร้อมเสิร์ฟให้เหมือนกันลองทักเข้ามาถามได้เลย นี่เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะเพื่อนผมนี้ว่ารถมันเยอะนะต้องพี่ต้องเข้าใจนิดนึงว่า รถมันเยอะนะครับผมอันนี้จะเป็นพวก รถอะไรหรือว่าเป็นพวกไทเกอร์นะผมพวกสมาร์ทเนาะอันนี้เป็นพวกสมาร์ทสปาร์คพวกไทเกอร์ไทเกอร์ผู้หญิงนะครับผมที่เป็นที่เขาเอาไปทำทำทำกันนี่ก็จะมีพวกไทเกอร์เนาะ ผมพาเดินดูต่อเรื่อยๆนะมันจะ มีซูวีวงวีว่าแล้วก็มีนะผมมีพวกเรดเดอร์นะพวกเรดเดอร์หรือว่าเป็นพวกรถสไตล์ออกอะไรช็อปปง chopper chopper หน่อยนะพวกนี้จะเป็นพวก รถพวกแพลตินัมพวกสตาร์เลียนหรือว่าอะไรพวกนี้นะผมจะเป็นพวกทรงพวกนี้นะสไตล์สไตล์ chopper chopper หน่อยนะครับผมสำหรับก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเลียวก้านะพี่นั้นจะเป็นพวกรถสไตล์ chopper เหมือนกันนะครับผมส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก เขาไอ คาเซ่สปาร์คหรือว่าจะเป็นพวก เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน อันนี้จะเป็นพวก เอ็กซ์ วัน ธรรมดานะพี่นะ สำหรับพวกสำหรับใครที่อยากได้ เอ็กซ์ วัน อาร์ หรือว่าอยากได้อะไรก็ลองทักเข้ามาถามนะครับผมว่าเขาจะได้เช็คให้นะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นที่พี่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพวกรถแผ่นๆนะที่พี่เห็นในกล้องนี่คันไหนที่ผมไม่ได้พูดนะ พี่แคปภาพหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาถามในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับผมว่าอยากทราบราคาหรือว่าอยากได้รถเป็นคันลองทักเข้ามาถามได้เลยพี่เขาจะมีแอดมินตอบให้นะครับ มา อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมอันนี้แต่ตรงนี้จะเป็นโซนพวกอะไหล่ภายในเครื่องอะไหล่ภายในอะไหล่เครื่องหรือว่าภายในเครื่องพวกมัดไฟแม่เหล็กหรือว่าจะเป็นพวกชุดคลัตช์ชุดเกียร์ สำหรับคนที่อยากได้แข้งมีเกือบทุกรุ่นนะพี่นะในนี้ที่พี่เห็นในนี้ก็จะมีเกือบทุกรุ่นเลยนะพี่นะจะเป็นพวกเวฟร้อยสิบไอร้อยยี่สิบห้า หรือว่าจะเป็นพวก ไอโซนิก สำหรับคนที่เล่นสาย Honda นะจะมีพวกนี้ก็จะมีเยอะมากเลยนะพี่สำหรับคนที่เสื้อฝาเวฟร้อยสิบไออย่างนี้เสื้อฝาเวฟร้อยยี่สิบห้านะสำหรับคนที่จะเอาไปทำใหม่แล้วก็มีพร้อมเสิร์ฟให้เหมือนกันนะครับผมพวกมัดไฟเนาะ นี่อย่างที่พี่เห็นเห็นอยู่นี่เราจะเป็นพวกแข้ง พวกแข้งของพวกโซนิกแข้งร้อยยี่สิบห้าหรือจะเป็นพวก มัดไฟพวกแม่เหล็กนะผมที่เป็นอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับพวก ที่พี่อยากได้อะไรอะไรชิ้นไหนนะ พี่ลองทักเข้ามาถามเลยครับผมเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับผมที่พี่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่รอ standby รอเช็ครอส่งลูกค้านะพี่สำหรับคนที่สั่งอะไหล่เข้ามาทางช่องทางการออนไลน์สำหรับ ทางร้านทางร้านจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะจะมีแบบโอนก่อนหรือถึงจะส่งของให้นะครับผมสำหรับแจ้งนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อฝาเวฟร้อยเสื้อฝาเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ไปทำใหม่นะครับผมแล้วก็จะมี ทางร้านเราก็จะเช็คให้นะครับผมแต่ก็เขาจะเช็คเบื้องต้นให้ว่าจะมีวาล์วไอไอเสียไอดีว่ารั่วไหมหรือว่าสวยไหมอะไรก็อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะเช็คให้ที่มันแบบสวยๆให้ไปนะครับผมสำหรับลูกค้าจะไปทำเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมอันนี้ก็ผมก็จะพาเดินดูต่อเรื่อยๆนะครับผมมันเป็นอะไหล่ภายในเครื่องนะพี่จะเป็นพวกชุดเกียร์ชุดเกียร์เวฟเวฟร้อยสิบไอหรือเป็นชุดเกียร์โซนิกจะอยู่ช่วงช่วงชุดนี้นะครับผมสำหรับพวก โซนิกเสื้อฝาหรือจะเป็นพวกแคมอะไรกันก็เป็นของพวกโซนิกจะเป็นพวกมัดไฟของเวฟร้อยสิบไอเวฟแล้วก็จะเป็นมัดไฟของพวกโซนิกก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับผมสำหรับของพวกเวฟร้อยด้วยนะอันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่สั่งเข้ามาเขาก็จะมาเช็คให้นะครับผมว่าตัวไหนผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวเขาก็จะส่งให้ส่งรูปให้ดูอีกทีสำหรับคนที่ทักเข้ามานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินดูต่อเรื่อยๆนะพี่มันก็จะมีเยอะหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะพี่นะ อ่ะ อันจะเป็นพวกข้อเหวี่ยงละ ตรง ตรงนี้จะเป็นพวกข้อเหวี่ยงแล้วนะครับผมจะเป็นพวกข้อเหวี่ยงของเว็บร้อยพวกชุดคลัตช์ชุดเกียร์เว็บร้อยแล้วก็พวกมัดไฟนี่จะเป็นพวก เจ ดี คลัตช์หรือว่าจะเป็นพวกคลัตช์ก้อนนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นของพวกเว็บร้อยเว็บร้อยสิบไอ อืมตรงนู้นก็จะเป็นข้างในนู้น อืม นี่ผมจะแพนกล้องให้ดูเลยนะพี่นะสำหรับพวกข้างในนู้นก็จะเป็นพวกอะไร